สำหรับพืชชุดนี้จะมีด้วยกันอยู่ 5 ชนิด ชนิดแรกนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้เราเรียกว่าหญ้าตีนตุ๊กแกค่ะเพื่อนนะคะ ที่เรียกว่าหญ้าตีนตุ๊กแก เพราะเขาจะมีใบที่คล้ายกับตีนตุ๊กแกนั่นเองนะคะ จะมีดอกที่เป็นสีอย่างนี้นี่ สีเหลืองอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผล นี่มีเมล็ดดำๆนั่นขยายพันธุ์ด้วยเพาะเมล็ดนะคะ แตกกอเป็นพุ่ม อันนี้ตีนตุ๊กแก ตัวที่สองค่ะ คือโขมค่ะ นี่ก็คือรากโขมเป็นโขมต้นเล็กนะคะ ปกติโขมต้นใหญ่ก็มี โขมจะมีหลายสายพันธุ์นะ อันนี้จะเป็นโขม โขมไทย โขมพื้นเมือง โขมก้านแดงนะคะ ตัวถัดมาค่ะ ขยุ้มตีนหมาค่ะ ขยุ้มตีนหมา ก็เรียกตามลักษณะใบ ใบของเขาก็จะเป็นใบคล้ายๆ กับอุ้งตีนสุนัขนะคะ ส่วนอันนี้จะเริ่มติดผลแล้ว จะมีดอก ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ นี่คือขยุ้มตีนหมา ถัดมาค่ะ เถาสะอึกค่ะ เถาสะอึกนี่ดอกจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อน ดอกจะเป็นอย่างนี้ นี่ใบแบบนี้เขาเรียกว่าเถาสะอึก เป็นไม้เถาก้านม่วงนะคะ ส่งให้ทั้งเถาแบบนี้ อันนี้ก็คือรากของเถาสะอึก ต้นเดียวนี้มันยาวเฟื้อยคดเคี้ยวเลี้ยวลดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกใต้ใบค่ะ สมุนไพรใต้ใบนะคะสำหรับพืชเซตนี้ใครสนใจอยากจะได้ 0876069955 ID line aungsara09 อังสรา 09 รับจัดหาวัชพืชตามสั่งขอบคุณค่ะ